สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ยายน้อยกะสิ มาฝากมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นี่คือของขวัญจากน้องนิสาชล คนสวยของเฮาจากเยอรมนีนะคะ เพิ่นได้ส่งของขวัญวันเกิดกับของขวัญปีใหม่มาให้นะคะสำหรับของขวัญวันเกิดกับของขวัญปีใหม่เฮามาลุ้นกันเพราะว่าพัสดุเพิ่งมายังบ่ได้แกะนะคะ อันนี้คือจากนิสาชลนะคะ จากนิสาชลแฟนคลับของแม่ยายน้อยนะคะ เป็นของขวัญชิ้นแรกจากแฟนคลับนะคะ ที่ให้ตั้งแต่เฮ็ดรายการ YouTube มานะคะ เป็นแอดมินอยู่ในแฟนเพจแม่ยายน้อยนะคะแม่ยายน้อยแฟนคลับนะคะเพิ่นอยู่เยอรมันนี่นะคะ ส่งมาให้เป็นของขวัญ วันเกิดกับของขวัญปีใหม่ส่วน ส่งมาให้พ่อใหญ่ชิ้นหนึ่งแม่ยายน้อยชิ้นหนึ่งนะคะส่งบวกมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เปิดก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับนิสาชล สาวเหนือนะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องดูกันนะคะ ว่าเราได้อะไรกัน เป็นของขวัญนะคะ นี่คือของขวัญชิ้นแรก โอ้ทำไมกล่องใหญ่จังเลย เรามาลุ้นกันสิ <laughs> เรามาลุ้นกันสิพ่อใหญ่ก็ยืนอยู่ข้างๆยืนสูบยาอยู่ข้างๆนะคะ นี่คือของขวัญของแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะ ไหนเปิดดูสิแทนแทนแทน สีถูกใจซะด้วยนะคะ สีขาวดำ เป็นเสื้อนะคะ เป็นชุด เดี๋ยวแม่น้อยจะทายให้เบิ่งชัดๆอีกทีนึงนะคะ เป็นชุดที่แม่น้อยชอบนะคะ แล้วมาดูในกล่องมีอะไรอยู่ไหม ไม่มี อันนี้เป็นซองเปล่านะคะ แทนแทนแทน พี่น้องไว้อย่างคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ข้างในก็จะมีนี่นะคะ การ์ดอวยพรวันเกิดแน่ๆเลยค่ะ เขียนว่าแด่แม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะ แด่แม่ใหญ่น้อย เดี๋ยวเรามาอ่านคำอวยพรข้างในกัน นี่นะคะ อ่านเอานะคะแม่น้อยจะอ่านไปนั่นะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะแม่ใหญ่น้อย ขอให้แม่ใหญ่น้อยมีความสุขมากๆ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและสุขสมหวัง ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการและเป็นที่รักของแฟนคลับตลอดไปจ้าด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บจุ๊บขอโทษเด้อตัวหนังสือไม่สวยจากนิสาชล ถึงตัวหนังสือไม่สวยแต่สวยด้วยน้ำใจด้วยรักจากใจของแม่ใหญ่น้อยและพ่อใหญ่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญที่ให้มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวแม่ใหญ่เงยๆกล่องขึ้นก่อนเนาะค่ะว่าเพิ่นเอาหยังมาให้นะคะ แล้วก็ จับกล่องออกก่อนนะคะ เอากันแบบสดๆเลยค่ะ ตั้งกล่องกันแบบสดๆเลยนะคะ สำหรับตัวนี้เป็นของพ่อใหญ่เนาะค่ะเฮามาดูกันว่าอะไรเนาะ เพิ่นบ่ได้เขียนมาแต่ว่าเพิ่นผูกปากมาอย่างดี เหมือนกลัวจะวิ่งหายพี่น้องทายเบิ่งว่าอีหยังแม่น้อยเห็นแล้วนะคะข้างในเป็นอีหยังแต่ว่าแกะเสือกเพิ่นอยู่เพิ่นผูกแน่นขนาดเลย ผูกแน่นอย่างดี เหมือนกลัวจะมีคนเอา ใช่เลยเดี๋ยวก่อนนะมันแกะยังไม่ได้นะพี่น้องช้าๆใจเย็นๆมัดแน่นขนาด เจ้าคือมัดแน่นแทนนี่สาชน จะย่านขวดมันแลนออกติ แทนแทนแทนนี่คือเหล้าที่พ่อใหญ่ชอบกินนะจ๊ะนี่คือวอดก้านะจ๊ะวอดก้าวอดก้านะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันบัดนี้แม่ยายหน่อยได้หยังนะคะ จ้านี่ก็คือ วอดก้านะคะสำหรับพ่อใหญ่จากประเทศเยอรมนีจากแฟนคลับนะคะมอบให้นี่เป็นของขวัญชิ้นแรกนะคะ ได้มาแบบคูนะคะ แล้วก็นี่ก็คือชุดนะคะที่เพิ่นซื้อมาให้พร้อมเข็มขัดนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวแม่น้อยจะใส่เดี๋ยวจะหาวันสำคัญใส่นะจ๊ะนี่จ้ะ นี่นะคะ เป็นชุดที่แม่หน่อยชอบมากเลยนะคะเพราะแม่หน่อยมักสีนี่พอดีนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งนะคะวันสำคัญเผลอๆจะใส่ในวันสำคัญนะคะขอบคุณมากเลือกไซส์ได้ถูกต้องด้วยนะคะเนี่ย สวยค่ะถูกใจที่สุดเลยนี่คือของขวัญชิ้นแรกจากแฟนคลับนะคะทางเฮดยูทูบมานะคะเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็เป็นของขวัญ วันเกิดที่ถึกใจมากๆขอบคุณจริงๆพรได้เลิศพรได้ประเสริฐขอให้กลับไปแด่ผู้ให้นะคะ ขอให้เงินไหลมาเทมา คิดสิ่งใดก็ให้ดังมุ่งมั่นปรารถนาเงินหมื่นไหลมาเทมาเงินแสนไหลมาเทมานอนตื่นให้ได้เงินล้านนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ